6 ราศีดวงการงานฉายแววรุ่งสำเร็จก้าวหน้าคือราศีอะไรบ้างไปดูดวงการงานกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีกุมการงานมีโอกาสได้ทำงานพิเศษจากพรสวรรค์ของตัวคุณเองได้เงินเพิ่มขึ้นราศีมีนการงานติดปัญหามักมีคนเสนอตัวเข้ามาช่วยทำให้ผ่านไปได้ด้วยดีสบายใจ ราศีพฤษภการงานเริ่มเห็นความก้าวหน้าชัดเจนขึ้นชอบลองเรื่องใหม่ๆหาความแปลกใหม่ราศีเมถุนการงานค่อนข้างสบายใจเพราะมีเพื่อนร่วมงานดีคอยให้การสนับสนุนอยู่เสมอราศีกันการงานได้รับความสำเร็จจากการเพียรพยายามเป็นผลลัพธ์ที่ดีจากการรอคอยราศีตุลการงานน่าพอใจอย่างมากผลงานออกมาดีส่งผลถึงการเงินที่ดีตามมาเช่นกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ 080 997 9665 080 997 9665